วิชาสังคมศึกษานะคะที่คุณครูได้ให้เด็กๆอ่านไปในหน้าที่ 24 คราวที่แล้วเนาะเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะอ่านทบทวนให้อีกรอบแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 25 กันนะคะ หน้าที่ 24 พุทธสาวกนะคะหรือ พระ โสนโกลิวิสะนะคะอ่านว่าพระโสนโกลิวิสะนะคะ เริ่มเรื่องเลยก็คือในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จไปเผยแผ่ธรรมะในกรุงราชคฤห์ โสนโกลิวิสะก็ได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็มีโอกาสได้ฟังธรรมจนเกิดความเลื่อมใส จึงได้อุปสมบทก็คือบวชเนี่ยแหละค่ะเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็เกิดความเลื่อมใสแล้วก็ขอบวชเป็นพระภิกษุเนาะ หลังจากที่พระโสนโกลิวิสะได้อุปสมบทแล้วหรือได้บวชแล้ว ท่านก็ได้ศึกษา พระธรรมและปฏิบัติธรรมโดยหลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับหมู่คณะ หมั่นประกอบความเพียรอย่างหนัก จนร่างกายได้รับความลำบากแต่ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้จึงเกิดความท้อแท้และคิดว่าจะลาสิกขาลาสิกขาก็คือการสึกบวชแล้วก็คือลาบวชนั่นเองนะคะ พระพุทธเจ้าทรงทราบวาระจิตของพระโสนโกริวิสะและทรงทราบว่า พระโสนโกริวิสะมีความชำนาญในการเล่นพิณจึงได้แสดงโอวาทที่เปรียบเหมือนพิณสามสาย ก็คือการปฏิบัติธรรมที่เพียรพยายามเกินไป จนร่างกายได้รับความลำบากซึ่งไม่อาจบรรลุธรรมได้ ก็เปรียบเสมือนสายพิณที่ตึงเกินไปเสียงไม่ไพเราะและสายอาจจะขาดได้ ในขณะเดียวกันการปฏิบัติธรรมที่ย่อหย่อนไม่ขยันหมั่นเพียรก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้เช่นกัน เปรียบเสมือนกับสายพิณที่หย่อนเกินไปเสียงไม่ไพเราะ ดังนั้นการปฏิบัติธรรมควรยึดปฏิบัติทางสายกลางโดยการปฏิบัติที่ไม่เคร่งเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ควรปฏิบัติให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายสติปัญญาของตน มีความเพียรสม่ำเสมอ พระโสนโกลิวิสะได้ฟังโอวาทของพระพุทธเจ้าจึงถือปฏิบัติตามแนวทางสายกลางในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระโสนโกลิวิสะว่าเป็นผู้เลิศในด้านปรารภความเพียรในพระพุทธศาสนา สำหรับคุณธรรมที่นักเรียนควรถือเป็นแบบอย่างจากเรื่องเมื่อกี้นะคะ ก็คือพระโสนโกริวิสะเนี่ยเป็นผู้ที่มีมุ่งมั่นในการทำความเพียร รู้จักการปรับตัว เมื่อตนเองปฏิบัติผิดจากโอวาทจึง ได้แก้ไขจนประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องย่อก็มี ด้วยกันชะนี้นะคะ ทีนี้ไปดูใบงานในหน้าที่ 25 นะคะ กิจกรรมที่ 1 พุทธสาวก นะคะ ข้อ 1 ใหญ่ โจทย์ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถาม สถานการณ์คือ มงคลตั้งใจฝึกซ้อมกีฬาเพื่อต้องการเป็นผู้ชนะ เขาสนใจแต่การฝึกซ้อมจนร่างกายไม่ได้หยุดพัก เมื่อถึงวันแข่งขัน มงคลมีอาการอ่อนเพลียทำให้ไม่สามารถลงแข่งขันได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร ปัญหาก็คือ มงคลมีร่างกายอาการอ่อนเพลียทำให้เขาไม่สามารถลงแข่งขันกีฬาได้ใช่ไหมคะ นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นมา มงคล สาเหตุของปัญหาเป็นเพราะว่า นั่นเป็นเพราะว่ามงคลซ้อมจนร่างกายไม่ได้พักใช่ไหมคะ จึงทำให้ร่างกายเขาอ่อนเพลีย ฉะนั้น 1.3 ถ้านักเรียนเป็นเพื่อนของมงคล นักเรียนจะแนะนำมงคลว่าอย่างไร ในกรณีนี้ให้นักเรียนเขียนตอบมาเป็นตามความคิดของนักเรียนได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนเป็นเพื่อนของมงคล จากเหตุการณ์นี้นักเรียนจะแนะนำเขาว่าอย่างไรดีเนาะ ต่อไปในข้อที่ 2 ใหญ่นะคะ นักเรียนวิเคราะห์ข้อคิดที่ได้จากการศึกษาประวัติพุทธสาวก พระโสนโกริวิสะ พร้อมเสนอแนวทางการนำข้อคิดไปปฏิบัติและผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติลงในแผนภาพความคิด โจทย์บอกว่าให้นักเรียนนำข้อคิดที่ได้จากการศึกษาเรื่องเมื่อกี้นะ พระโสนโกริวิสะ นำ ข้อคิดไปปฏิบัติ และหลังจากนำข้อคิดนี้ไปปฏิบัติแล้วผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ข้อคิดที่ได้จากการศึกษาประวัติพระโสนโกริวิสะ ข้อคิดที่ได้ก็คือถ้าเกิดการที่เราทำอะไร เกินพอดีก็ไม่ดีใช่ไหมคะ หรือน้อยไปก็ไม่ดี ต้องทำให้พอดีจึงจะดีใช่ไหมคะ ฉะนั้นแนวทางการนำข้อคิดที่ได้ไปปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่น อย่างเหตุการณ์ของมงคลเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เขาซ้อมกีฬาอย่างหนัก เกินไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเขาไม่ซ้อมเลยก็ไม่ดีเหมือนกัน ฉะนั้นมงคลก็ควรซ้อมกีฬาอย่างเพียงพอ แนวทางการนำข้อคิดที่ได้อย่างข้อคิดที่ได้ไปปฏิบัติก็คือการทำอะไรให้เป็นทางสายกลางหรือทำให้พอดี ฉะนั้นแนวทางการนำข้อคิดไปปฏิบัติ นักเรียนก็อาจจะเขียนตอบว่า ตั้งใจฝึกซ้อมกีฬาอย่างพอดี เป็นต้นนะคะ หรือตั้งใจเรียนอ่านหนังสืออย่างพอดี ไม่มากเกินไปทำให้ปวดหัวหรือไม่น้อยเกินไปทำให้เรียนไม่รู้เรื่องอันนี้เป็นต้นนะคะ ผลที่เกิดขึ้นจากปฏิบัติในเมื่อเราทำตรงนี้ได้พอดีแล้วใช่ไหมคะ ผลก็อาจจะทำให้ ร่างกาย อย่างข้อนี้คุณครูเลือกเป็นการเล่นกีฬาใช่ไหมคะ ซ้อมกีฬาแต่พอดีอะร่างกายปรับตัวได้ก็ทำให้การซ้อมดีขึ้นใช่ไหมคะ เป็นต้น หรือถ้านักเรียนเลือกการทำอย่างอื่นที่พอเหมาะพอดีอย่างนี้ ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร นักเรียนก็เขียนมาได้เลยนะคะ วันนี้สังคมในหน้าที่ 25 หน้าเดียวค่ะ